สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้านะครับภายในร้านนะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขาหนึ่งตลาดท่ามะเขือนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ นี่เลยนะครับวันนี้เรา มาอัปเดตกันนะครับช่วงนี้ฝนกำลังตกนะครับ ข้าวก็กำลังเกี่ยวนะครับ ใครที่ต้องการหารถมือสองนะครับเอาไปใช้งานนะครับนี่เลยครับมาที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์วันนี้เรามาอัปเดตกันที่ ปัญญาแทรคเตอร์สาขาหนึ่งนะครับ ต้องการรุ่นไหนสอบถามมาได้นะครับตอนนี้เรามีเริ่มต้นกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปีห้าเก้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนยางใหม่สี่เส้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่เลยห้าสิบแรงยางใหม่ๆนะครับดันลบ ด้านในนะครับไปดูด้านในก่อน แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับคันนี้โอ้สภาพเดิมๆอันนี้แค่ล้างยังไม่ได้เก็บงานนะครับถ้าขายสภาพนี้นะครับพร้อมอ่าด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับ อ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทพร้อมโรตารี่เนาะ อ่าถ้าจะติดตั้งใบมีดด้านหน้าเดี๋ยวก็บวกเพิ่มไปเป็นของใหม่นะครับเออนี่มาตรงนี้คีบนะครับชุดคีบอ้อยนะครับติด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอส จี บี สี่เจ็ดศูนย์ นะครับใครที่ต้องการนะตัวนี้สวยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถัดมาด้านนอกนะครับ L เอ้ย บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับพร้อมโรตารี่ใหม่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทโรตารี่ใหม่แปดสิบห้าเซนจากค่ายนาซานะครับ Solid สองหกนั่นเองนะครับรถปีหกหนึ่งนะครับตัวรถพร้อมโครงกันอ้อย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่เจ็ด เอส พี ครับคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับนี่เลยเก็บงานสภาพเป๊ะๆนะยาง ขี้ดินเต็มเลยนะครับหน้าฝน อ่าขายหา สี่เจ็ด เอส พี นะครับนี่เลยฮะรถไล่นะครับใบมีดคันบนพร้อมผานบุกเบิกนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้สวยมากเลยใครที่ต้องการนะครับ ชอบสีสันเดิมๆนะครับนี่เลยครับ สี่เจ็ด เอส พี นะครับ ถัดมานะครับเออคันนี้คันนี้เพิ่งเสร็จนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่า ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้นะครับกำลังจะติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับยางใหม่สี่เส้นเลย นะครับใบมีดด้านหน้าใหม่จากค่ายนาซานะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับก็อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ ไปดูด้านในนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวรถพร้อมโรตารี่นะครับไม่ยังไม่มีใบดันเนาะยังไม่ได้ติดใบดัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ นี่ห้าสิบบุ้งกี่ก็มีนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวรถพร้อมบุ้งกี่นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยแต่แห้งนะครับไม่มีรั่วซึมใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับรถปีห้าสาม สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ด้านนู้น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี่ตัวนี้ราคาประหยัดใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวน เมสซี่ตัวหนึ่งแปดห้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนอยู่ที่ อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับผม โอ้อันนี้แชมป์ตามสภาพ แชมป์ ซี เอ็กซ์ สี่แปดสี่ หกหมื่นห้าพัน ครับ ตัวเปล่า เกียร์ดังๆหน่อย แต่เครื่องก็สตาร์ทติดนะครับ เอามาดูล้อพายนะครับ หน้าฝนกันจม ใส่ แอล สามสิบหก แอล สี่สิบเจ็ด นะครับ แอล สามสิบหก ตัวนี้นะครับ พร้อมน็อตนะครับ แปดพันห้าร้อย บาท แอล สี่สิบเจ็ด เก้าพันห้าร้อย บาท สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ โรตารี่จากค่ายฟาร์มเทคนั่นเองนะครับโรตารี่ค่ายฟาร์มเทคนะครับ มีทุกขนาดนะครับ ตั้งแต่ แปดสิบห้า เซนยัน สองเมตรสี่สิบ นะครับ มาเลือกชมได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผม สนใจแทรคเตอร์มือสองเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ